อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้จะไป ลุยตัวใหม่ฮะ อ่า เป็นไอดีสมัครใหม่เลยนะ ก็ โอ้ยมันได้ของดีว่ะ โอ้ย อยู่เจ็ดวันเลยอะ หมื่นนาที มี วี พี มาให้พร้อมเลยนะ เออ สมัครใหม่นี่มันของดีจริงๆเออเราต้องไปลุยไม้ เฮ้ย เยอะจังวะ ไป จะจ็อบสิบละ ไม่ได้ น่าจะพอเปลี่ยน เนี่ย ก็ต้องมาเวลไอดีใหม่ อาจจะทำ quest แล้วก็ ส่งต่อได้ยก ไอ ดี อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนี้สมัคร ไอ ดี คือไม่ได้ใช้เฟซนะ ไม่ได้เชื่อมเฟซแต่เป็น เบอร์โทรศัพท์แล้วนะ ก็อาจจะมีการจำกัดในการสมัครอยู่ โอเค เฮ้ย ไปไป เอ้ยจริงๆมันต้องไปตรงไอ้นี่มัน ถึงเลยนี่หว่า จะเป็นอาเชอร์ เล่นสบายนะ สมัครใหม่มาก็คือ ให้ของเยอะเลยอะ ผมแม่งน่าจะเซียนอาชีพนี้แล้วอะ เนี่ยโหดูไว้บูอย่างละสามร้อยใบ เอ บี อย่างละร้อยนะ เออ กัมกับเลเวลอย่างละห้า แถมมีคอร์ส โอ้โหแบบ ทั้งตัวอีกเจ็ดวันนะ ได้เยอะมาก ไป เตรียมของไป ไป เอาได้ไป เอาของเทพมาละ ธนูกับลูกธนู ลุยมูก้าก่อนเลยละกัน เฮ้ย เฮ้ยมันหนักเก้าสิบแล้ววะ โอ้ยห่าหนักวิ่งวะ สวย ต่อเนื่องเลย ออกมาใช้ ออกมาใช้ อ่ะ เดี๋ยวพอเริ่มเก่งก็ขยับไปยิงหนอนซะหน่อย อ่ะพอดอ่ะพอด โอ้ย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 เฮีย โอ้โห สามที โอ้ย ไอล่าบอสอะ ต้องมีสเต็ป มันต้องมีชั้นเชิง ไอ้เหี้ยมันมุดดิน บอกว่าเด้ เฮ้ย สวย อ้าว มาเด้ เริ่มเก่งแล้วอะ พี่เริ่มเก่งแล้วน้อง ไป เดี๋ยวพอละ ย้ายแมปดิครับ รออะไรแล้ว ไปต่อ ต่อด้วยการยิงดอกฮะ ไหนวะ อุ้ยพันห้าพันหกน้องเห็นมาเอา เฮ้ย ยิงว่าว ดูด้วยพี่ยิงแรงแค่ไหน เอ้ย ไอเปียกเมื่อกี้มันจะเดินไปไหนวะ นั่นแหละอยู่ยาวๆตรงเนี้ยบอกเลย ยาวๆอ่ะได้ยันจ็อบห้าสิบเอ้ย นะครับยิงแรงกัน ความไกลโอเคแล้วความไกลโอเคแล้ว เอ้ยลืมกดโอ้โหเวลแม่งไวเกินจน นี่ ทั้ง อี พี ทั้งจ็อบ เอาให้หมด เฮ้ย โอ้โห ว่าบ่อยเกิน เอา บ่วงมารอเลยได้ใช้แน่ อุ้ยใครล่าบอสไป โอ้ยโอ้โห เกือบแล้ว เกือบวูบ อีกทีเดียวเท่านั้นแหละ เกือบคุยกับลากมะม่วงละ ไป เดี๋ยวจ็อบห้าสิบ เดี๋ยวก็ต้องย้ายต่อ อ้าวยิงเพลินไปหน่อย จ็อบห้าสิบแหละ โอเคโหเวลเยอะอยู่นะตอนจ็อบห้าสิบเนี่ยก็ ปาไปหกสิบสามละอ่าแต่ผมว่าเด็กน่าจะพอละ รวมร้อยสามสิบผมมาไปลงไอจีก่อน เดี๋ยวตอนทำ quest เอ่อมันน่าจะจะหลบมอนไม่ได้เลยนะยิ่งมี quest ที่เข้าไป map วัวแดงเจอกากอยเนี่ยโอ้โหนรกบอกเลย โอเค อ่า เราเปลี่ยนพายอนใช่ไหม เราต้องไป ธรรมดา ไปแมป ล่างขวาขวา หรือขวาล่างขวาก็ได้นะแล้วแต่คน ถนัดเดิน ไป ก็ เดี๋ยวเวลตรงนี้ ขยับไปไฮออกเลยสักแป๊บหนึ่งนะ อ่าเอาสักเจ็ดสิบกว่าก็น่าจะพอแล้ว น่าจะพอสำหรับการเดิน quest แล้ว อ่า เดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมตัว รวบรวมวัตถุดิบ ในการทำ quest จริงๆก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะอันนี้คือไม่เกินหนึ่งเนี่ย สิบห้านาทีเองนะ หลังจากที่ผมไปดอกเออเพราะยิงมูนักเนี่ยแป๊บเดียวเองเออถ้าคุณมี ไอ้คอร์สที่มาจาก คอร์สมันเพิ่ม คอร์สก็ไม่ได้เพิ่มเพิ่ม job นะ เออกดหนังสือ job ทีเดียวก็คือสิบห้านาทีนี้ได้เปลี่ยนอาชีพแน่นอน ไปก็แนะนำให้เป็นจ็อบห้าสิบนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องหาไอเทมเนาะ จะได้ไม่ต้องหาไอเทมมาคุยก็คือคุยก็ผ่านเลย ปึ๊บ ไปย่าง นกไม่เอานะ สายเบิ้ลไม่ใช่นก ระหว่างนี้ก็น่าจะต้องย้ายที่ เอ้ยแต่ตรงนั้นก็ไปออกได้เลยนี่หว่า อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนของก่อนแล้วกัน มาก็ใส่เป็นยิงขนาดใหญ่นะ วัวจริงๆจะใส่เป็นไฮด้า แต่ว่าไฮด้ามันติดการ์ดเหมืองใบหนึ่ง ซึ่งเหมืองก็ไม่มีผลต่อออกเนาะ เพราะมันขนาดใหญ่ แล้วก็มีสามไฮกับอีกหนึ่ง หนึ่งอะไรวะ หนึ่งเพนดาร์กนะ เออ ยิงแล้วได้มานาคืนก็ไม่จำเป็นสำหรับผมก็เลยเอาเป็นวัวเลยแล้วกัน แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะไหวไหมวะ <laughs> ไหวละมั้ง จริงๆถ้าจะเล่นให้สบายนะ ในการโซโล่ อ่า ออกเนี่ย ผมว่ามีจ็อบหน่อยเนี่ย เอากับดักมาวางได้นะ เออ คือกับดักเนี่ยสบายเลย แต่ แต่ว่าจ็อบผมยังไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอดูก่อน อาจจะไปซื้อกับดักมาวางเวล ระหว่างนี้ก็คอยเดินให้มันเจอแบบ อ่า อย่างเงี้ย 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 เฮ้ย ผมว่า เฮ้ย น้ำหนักเกินเก้าสิบอะไรวะเนี่ย โห ตกใจหมดเลย ต้องหามุมที่แบบว่า นี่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  อย่างงี้ อย่างงี้ เอาสามทีเองเหรอ เอาอย่างงี้กับดักไม่ต้องใช้ละ เออ ผมไม่รู้จะยิงมันตายง่ายอยู่ เฮ้ย แบบนี้ชิว แบบนี้ชิวเลย ปั๊มชิวเลย อ๋อเออเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ เกิดเป็นฮัน จริงๆมันเป็นแมปที่แบบว่าลากได้จะคุ้มกว่านะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวลากๆกันนะ แต่ผมก็จะ ยิงไม่นานมากนะ เพราะว่าเอาสักเจ็ดสิบเดี๋ยวก็ไปละ โอ้ย แต่คิดว่ามันก็น่าจะไวกว่าแมปอื่นนะ เออ สำหรับการยิงแบบ เป้าเดียวอ่ะ โห แต่ละ เออ เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย นี่ สิ่งที่อยากได้คือ ที่ที่แบบ ไม่เจอเยอะมากอ่ะ เออ โอ้ย อ่ะ ไวอยู่นะ พูดถึงเดี๋ยวแป๊บๆก็น่าจะ ได้ละ โอเค ก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีตอนเดิน quest เลยละกัน อ้าว อ่ะ มาหลังจากที่ไปรวบรวม ไอเทมวัตถุดิบมานะฮะ ก็มาทำ quest ก่อนเริ่ม quest เดอะซาก็ต้องเป็น quest เปียโนกับ ไอ อัมบราแลงเกตอะ เป็นภาษาเนาะ โอเค คือก็ต้องลุ้นเลยว่าเข้าห้องได้ไหม ก็คือถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยก็ ทำต่อไม่ได้ก็ต้องรออัปเดตนะ แต่ผมว่าน่าจะเข้าได้นะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคนทำกันเยอะ แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมาทำกัน ผมว่าไม่น่าจะบั๊ก เออ นี่เก็บครบหก ไป อ่ะ สวย อย่างนี้สวย อย่างนี้สวย อันนี้ก็คุยไปเลย เขาจะไล่เราออก อ่า พอทำ quest เปียโนเสร็จ ก็ทำอัมบาร่าต่อได้เลย ก็แค่คุยนะ เตรียมหน้ากากมา อ่า เว้ย คือจริงๆคลิปผมมีสอนอยู่นะ เออ สอนประมาณแปด part มั้ง อืม แต่นี้ผมก็มาทำเองเลย เรื่อยๆ อืม ไป แล้วเดี๋ยวลุยกันต่อ ได้ยังวะ โอเค เรียบร้อย ลุยยาวๆ มาไปลุยมาสักพักนะ ตอบคำถามเรื่อย ส่วนใหญ่ก็ตอบคำถาม อืม ได้มาสามเศษแล้ว รอบนี้ก็ เอ่อ คุยกับใครก่อนวะ เอ่อ อันไหนวะลืมหมดละ เนี่ย โจตอบคำถามไปที วี พี ฮะ พี วี พี มันได้กี่คนวะ <laughs> อ่า นี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวตอบมั่ว มั่วหลายข้อเลยครับ โอ้หกแต้ม เอ้ย เท่ากันว่ะผ่าน <laughs> เออ อ่ะ มา โอ้ quest นี้น่าจะยากสุดแล้วนะ ให้เดิน เหมือนมาเก็บหินแต่ละจุด อืม แล้วมันก็สุ่มด้วยนะ มีหนึ่งถึงแปดจุดก็ อ่ะ ครบเป็นที่เรียบร้อย อ่า อันนี้น่าจะยากสุดสำหรับผมแหละ โอเค ก็เดี๋ยวไป ขัดเป็นอัญมณีก่อนนะ ก่อนเป็น ประดับก็ ต้องเจอกับ Dark Lord ด้วยนะ ผม warp ก่อน เดินเองไกล ไป เดี๋ยวต้องเตรียมของยิงเลย เพราะว่าไปส่งเสร็จมันก็ คุยแล้วก็ ลุยเลย ยิงหลอดเสร็จก็น่าจะจบแล้วนะ เอาประดับไปขัดก็ต้องรอเวลา รอเวลาสี่ชั่วโมงสองรอบอ่ะ อืม ทำแล้วมันไม่ได้เลยนะ มันก็ต้องรอเวลา รับส่งประดับด้วย โอเค ใครอยากลองทำตามได้นะ มีเวลาว่างๆก็ไม่ต้องจ้างนะ ไปลองทำตามดูได้ นี่ก็โดนไปสามชั่วโมงกว่ารวมเวลรวมหาของนะ เอาจริงเดิน quest มันก็กินเป็นชั่วโมงอยู่แต่ไม่นานขนาดนั้นนะ แต่ว่า มันไปนานตรง ไอหาว่าหาวัตถุดิบอะ เนี่ยผมโดนไอ้นี่ไปสองสามกัมเลยนะ ไอ หนวดไฮด้า เออ หนวดไฮด้าหายาก โอเค เดี๋ยวคุย ในนี้ก็ต้องเดินย้อนกลับไปด้วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกับดักพร้อม เปลี่ยนธนูเป็น ไททันอ่ะ ต้องยิงขนาดใหญ่ เนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะ เวลมามีธนู เอาแต่ก็ต้องมีธนูเนาะ <laughs> เออแต่ว่าการ์ดวัวถูกแล้วนะ เออ มีธนูกับ ลูกธนูก็ให้ตรง เกือบแล้ว อันนี้ผมไปยิงกากอยมา อ่ะ ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็ เข้าสู่ช่วงท้าย เออ ช่วงท้ายของ การทำประดับ เอ้ย การ เออ ถูกละ การทำประดับ กับกุญแจเปิดวาร์ป ลุยเลย จริงๆมันไม่ใช่ Dark Lord นะ เป็น Dark Illusion นะใช่ไหม ลูกน้องมันอะ ก็ โอเค ระหว่างนี้ จำไม่ได้มันเกิดแถวไหน น่าจะเกิดแถวบนๆนี่แหละ นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยล่อมันเรื่อยๆ อ๋อ นี่ไงมันเกิดแถวนี้ คุยเลย มาดิวะ โหถือว่ายิงเบานะ ปกติต้องยิงประมาณแบบ เกือบสามพันน่ะ นี่ยิงแบบครึ่งเดียวไม่มีของก็ช้าหน่อย เราอาศัยแท็บเอา เฮ้ย มึงตายยากจังวะ เอ้ย เอ้ย แท็บกู แท็บ แท็บ เฮ้ย เอ้า อะไรวะน่า โอ้โห แล้วผมต้องรอเวลาด้วยนะเนี่ย โอ้ ตายแล้ว อ๋อ นั่งรอเป็นเสี่ยวครับ ขออีกรอบ <laughs> คือถ้าตายเลยเนี่ย คือมันต้องนั่งรอข้างหน้าอยู่ เฮ้ย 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 แล้วอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย แล้วกูโดนอะไร กูโดนอะไร ทำไม <laughs> แถบมันหมดไวยังวะ อ้าย <laughs> ไอเฮียเกือบไม่รอด <laughs> โดนไปรอบหนึ่ง จะรั่วเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวไปรับประดับนะครับผม ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะ รับประดับจากวาเคลี่เนาะ แล้วก็ เอาไปขัด กับอีกสอง เอ็น พี ซี เอ่อ รอบละสี่ชั่วโมง แปดชั่วโมงก็คือ ผ่านเลย อืม โอเค ก็ ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ โห ถามว่าโดนไปก็ รวมๆสามชั่วโมงกว่านะ ทั้งเวลหาของแล้วก็ เดิน quest นะครับผมนะ อืม แต่จริงก็ประมาณนี้แหละ เอ่อ มีคลิปให้ดูอยู่ใน YouTube นะ อ่า เข้ากดที่ playlist อะดูได้เลยนะ ไอ quest The Sign อะเนาะ อ่า มีอยู่ เจ็ดแปด อี พี นั่นแหละ เจ็ดแปด part โอเค อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวลองไปหาปล่อยดู โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม